สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel ก่อนไปรับชมวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกันแล้วครับวันนี้เราจะเอาไอ้คาบูเลื่อย สามพันแปดร้อย นะครับมาใส่ไอ้ เครื่องตัดหญ้า สองหกศูนย์ นะครับเราจะมาดูกันว่ามันจะใส่ได้แบบไหนนะครับแล้วมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับที่เราจะแปลงใส่นะครับเดี๋ยวเราไป ดูอุปกรณ์และก็วัสดุที่จะนำมาประกอบ กันเลยดีกว่านะครับ เราจะมาเริ่มดูกันที่หน้าแปลนนะครับตัวนี้เป็นหน้าแปลนสองหกศูนย์ตัวเดิมนะครับนี่ครับตรงนี้มันจะมีลักษณะแบบว่ามันจะไม่เรียบนะครับผิวหน้าจะแบบ เป็น มันจะไม่เสมอกันนะครับหน้าจะไม่เรียบเสมอกันนะครับนี่คือตัวที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับนี่คือตัวใหม่นะครับตัวนี้ให้เลือกที่แบบหน้าแปลนมันเสมอกันครับเวลาเราวางปะเก็นนะมันจะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ชัดๆนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับในส่วนของหน้าแปลนที่เราจะเลือกใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นคาบูเลื่อย สามพันแปดร้อย นะครับ เลื่อยเลื่อย สามพันแปดร้อย เนี่ยมันจะมีคาบูสองแบบนะครับแบบที่ต้องแยกน้ำมันกับแบบที่ไม่ต้องแยกนะครับตัวนี้เป็นแบบแยกน้ำมันนะครับนี่ครับที่ผมเอามาโชว์แต่ว่าตัวที่ผมจะติดตั้งอ่ะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือตัวที่ไม่ต้องแยกน้ำมันนะครับมันจะมีรูดูดอากาศอยู่ครับ เนี่ยครับเราต้องเช็คดีๆครับเนี่ยรูตรงนี้ครับเราต้องให้มันตรงกับรูปะเก็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำยังไงนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีอุปกรณ์แล้วนะครับให้เราให้เรามาดูที่หน้าแปลนนะครับหน้าแปลนตัวนี้กับคาร์บูเรเตอร์นะครับให้ดูตรงรูนะครับเนี่ยครับรูตรงนี้นะครับกับรูที่ผมให้ดูที่คาร์บูเรเตอร์เมื่อกี้ครับเนี่ยครับรูมันจะไม่ตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองประกบให้ดูว่า เนี่ยครับเนี่ยประกบแล้วนะครับรูมันจะไม่ตรงกันรูมันจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ เนี่ยไอ้รูตรงข้างบนเนี่ยครับมันจะเหลื่อมๆนะครับแล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยการตัดปะเก็นใหม่นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะ ให้ให้รูมัน วิ่งมาหากันได้นะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อการดูดน้ำมันการสตาร์ทอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยครับผมก็เจาะปะเก็นใหม่เลยครับเนี่ยครับ เจาะรูให้ตรงกับคาบูแล้วก็ลากยาวมาให้ลงกับร่องของหน้าแปลนนะครับแค่นี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับตัวนี้ผมจะลองก่อนนะครับด้วยการน็อตตัวเดิมมันยาวไปถ้าไม่ได้ใส่กองนะครับมันจะไปไม่มันจะไม่สนิทนะครับตัวนี้ผมจะลองน็อตตัวเมียไปสองตัวนะครับเบอร์สิบนะครับลองไปนะครับเนี่ยครับพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ นี่คือปะเก็นนะครับที่เราตัดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่ปะเก็นเข้าไปนะครับหลังจากที่เราน็อตใส่ไปในคาบูแล้วครับต้องดูดีๆนะครับรูมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับรูฝั่งมันจะเรามองดีๆมันจะมีรูทะลุไปนะครับนะครับเราจะใส่ปะเก็นในลักษณะนี้ครับอย่าใส่ผิดรูนะครับเพราะผิดรูเครื่องก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับมันจะมีสองรูนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบคาร์บูเรเตอร์เข้ากับหน้าแปลนแล้วนะครับหลังจากที่เราใส่ปะเก็นไปเรียบร้อยก็เช็คดูแล้วนะครับว่าโอเคนะครับตรงนะครับทีนี้เราก็ ประกบเข้าไปเลยครับชุดนี้แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับตัวนี้ครับ นี่ครับไขน็อตเช็คน็อตว่าไขแน่นแล้วหรือเปล่าน็อตยาวไปหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็พอดีนะครับเราไขเข้าไปแล้วครับเช็คเรียบร้อยแล้วไม่ขยับเขยื้อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ทำการใส่สายน้ำมันเข้าไปนะครับตัวนี้ใช้สายเดียวนะครับ ว่าตัวนี้ไม่มีตัวแยกน้ำมันนะครับเป็นคาบูรุ่นไม่มีแยกนะครับนี่ครับใส่สายน้ำมันเข้าไปครับ สายตัวนี้ถ้าจะใช้ใช้งานจริงๆต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เพราะว่าตัวนี้ผมใช้จากคาร์บูเรเตอร์แบบว่าผ้าปั๊มนะครับตัวนี้ไดอะแฟมนะครับก็เลยดูไม่ค่อยจะสมส่วนเท่าไหร่แต่ว่าผมจะเอามาทดลองเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นี่ครับการใส่สายน้ำมันก็เสร็จแล้วครับแค่สายน้ำมันเส้นเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีตัวแยกน้ำมันนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราประกอบคาร์บูเรเตอร์ใส่สายน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะคือการลองสตาร์ทเครื่องนะครับแต่เรามาดูรอบๆกันก่อนครับว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้ โอเคนะครับการใส่ก็จะประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับตัวนี้ผมยังหากองลงให้ไม่ได้นะครับผมก็ใส่เปลือยๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นใบโช้คนะครับ ตัวนี้เวลาเราโช้คแล้วดึงสตาร์ทนะครับน้ำมันจะวิ่งขึ้นตามสายนะครับตัวนี้สายมันดำนะครับถ้าสายใสเราจะเห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูการสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับไอ้เครื่องที่เราแปลงขึ้นมาผมรู้สึกว่าเวลาเราเร่งอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าติดมือนะครับและเร่งเครื่องก็รอบรอบมาได้เร็วนะครับ ตัวนี้ถ้าจะเอาประกอบเป็นเครื่องตัดหญ้าเลยแล้วผมต้องเดินสายคันเร่งอะไรใหม่นะครับก็วันนี้ก็คงคลิปเนี้ยคงทำให้ไม่ทันนะครับเอาไว้ โอกาสหน้านะครับ ถ้าผมทำเสร็จแล้วแล้วผมมีโอกาสที่จะเอาไปตัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครใจร้อนนะครับ อยากทำก็เอาไปลองทำดูนะครับ แล้วก็ไปหาการเร่งเดินสายเร่งการวางสายเร่งนะครับ แล้ว ต่างๆนะครับ มันก็จะวางคล้ายๆกับไอ้เครื่องที่ผม ไอ้ทำไว้ครับ ที่แปลงใส่ ห้าพันสองร้อย อ่ะมันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เราจะใช้เหล็กรูแล้วก็ยึด ใต้แป้นนะครับ แล้วก็ลากสายคันเร่งลงมานะครับ ตัวนั้นก็จะสามารถทำได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของถ้าใครที่ยังต้องการจะทำนะครับทำเครื่องแบบนี้แล้วยังหาอุปกรณ์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาแล้วก็สินค้าที่ผมจะแนะนำให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ก็มากันในส่วนของหน้าแปลนคาบูก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าแปลนตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ ซื้อแค่ คาบูไปใส่ก็พอนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีไม่เหมือนใครอยากได้แบบนี้ก็ผมมีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ หน้าแปลนคาบูนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ สามพันแปดร้อย นะครับ จะมีสองแบบนะครับ ใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์แบบแยกน้ำมันหรือว่าไม่แยกก็ได้นะครับ ราคาเดียวกันครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าใครซื้อคาร์บูเรเตอร์ไปนะครับ ผมก็จะแถมปะเก็นตัดไปให้เลยนะครับ ตัดปะเก็นไปให้เรียบร้อยพร้อมประกอบเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ราคาก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ขายของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางที่เราได้ขึ้นไว้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงมีประโยชน์ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับทำได้ไม่ได้ยังไงก็ลองมาปรึกษาหารือกันนะครับ ก็ในส่วนที่ใครที่ทำได้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าเวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆ แล้วมีปัญหาหรือว่าติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ เพราะตรงนี้ผมก็แค่เป็นต้นแบบเฉยๆนะครับ ให้ให้ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้แล้วครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ โชคดีมีช่าง Channel แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับผม